สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel in Hong Kong EP 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ เริ่มแรกที่ Avenue of Star ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่ Victoria Harbour ค่ะ และไปต่อกันที่หอนาฬิกาค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปซื้อ Jenny Bakery ค่ะ คุกกี้เจ้าดังของฮ่องกงนะคะ แล้วก็จะพาไปกินชาเขียวแบบออร์แกนิกค่ะที่ The Matcha Tokyo ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเก็บกระเป๋าตามกันมาเลยค่ะ เริ่มต้นวันนะคะด้วยอาหารเช้าค่ะ วันนี้เราก็ทานอาหารที่โรงแรมนะคะ นั่นก็คือโรงแรม Holiday Inn ค่ะ เป็นโรงแรมที่เราเข้าพักอยู่ค่ะ เราสังเกตเห็นนะคะที่โรงแรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นชานะคะ ทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเลมอนจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ เราก็เลยเอาเลมอนนะคะ มาใส่เพิ่มค่ะ จะได้สัมผัสถึงความเปรี้ยวยิ่งขึ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ทานไข่ดาวนะคะ hash brown ค่ะ อยากบอกว่า hash brown ที่นี่อร่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ
Tomato cherry สลัดนะคะ ดูสาวเรา เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมากินเป็น นี่ เริ่มต้นที่ แซลมอน ดีมาก นี่เป็นขนมจีบนะคะ มาที่ฮ่องกงอ่ะ เพิ่งจะได้กินขนมจีบเป็นครั้งแรก อ๋อ
พอเราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทางค่ะ ไปที่อ่าววิกตอเรียนะคะ การเดินทางนะคะก็เดินชั้นใต้ดินค่ะ MTR นะคะ และออกทาง J3 ค่ะ ตามป้ายไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะอยู่แต่ย่าน tsimshatsui นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็เดินออกมาช่วงเช้านะคะ ห้างก็ยังปิดอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลโก้แลนด์ค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้ประมาณ 9 โมง เลโก้แลนด์
ใกล้ถึงทางออกแล้วนะคะ ตรงบันไดนั่นแหละค่ะคือทางออกนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกกันค่ะเพื่อนๆ
เดินไกลนิดนึงนะคะ ก็กำลังขาต้องแข็งแรง ว้าว ใกล้ถึงแล้วค่ะ
พอเดินออกมานะคะจาก MTR นะคะ เราก็จะเจอวิวบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็ออกแนวสไตล์ยุโรปหน่อยๆนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ฮ่องกง Museum of Art บรรยากาศดีมาก
ตรงด้านหน้าเรานะคะ นั่นก็คือ Avenue of Star ค่ะ หรือว่าถนนซูเปอร์สตาร์นั่นเองค่ะ Avenue of Star นะคะ ก็จะรวบรวมรอยพิมพ์มือนะคะ แล้วก็เป็นรูปปั้นค่ะของดาราที่มีชื่อเสียงของฝั่งฮ่องกงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นถนนฮอลลีวูดแห่งเอเชียเลยค่ะ ในเมื่อเรามาที่นี่แล้วนะคะ ก็ขอแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยค่ะ ส่วนอ่าววิกตอเรียนะคะ หรือว่า victoriaharbour นะคะ จัดว่าเป็นวิวอ่าวที่สวยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ
นี่คือวิวของ ฮ่องกงนะคะ วิวดีมาก ค่ะติดแม่น้ำติดทะเล แล้วตึกสวยมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะสวยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ
เดี๋ยวถอดแมสเดี๋ยวไม่มีคน ว้าว สวยมาก วิวดีค่ะ ก็ ทางออกเจ
พอมองออกไปนะคะ เราก็จะเห็นตึกฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ ก็สวยเด่นเป็นสง่ามากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือ clocktower ค่ะ หรือว่าหอนาฬิกานั่นเองค่ะ ทุกวันนะคะ เวลา 2 ทุ่มนะคะ ก็จะมี A Symphony of Light ค่ะ ก็จะเป็นการแสดงแสงสีเสียงอันลือชื่อของฮ่องกงนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามาช่วงเช้าค่ะ เราก็เลยไม่ได้รอดูไฟนะคะ
เราก็ถ่ายรูปกับหอนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิวดีมาก อากาศเย็นค่ะ แล้วก็ วิวดี ดีงามมาก
ตรงแถวๆนี้นะคะ เราก็แอบเห็นมีคนมาตกปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ
วิวดีมากเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ
อยากบอกว่าอากาศช่วงเช้านะคะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆสะอาดตาแบบนี้นะคะ ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ช่วงเช้านะคะ ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางขากลับนะคะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือ The Peninsula hongkong ค่ะ เป็นหนึ่งในตึกที่เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องกงนะคะ รูปทรงของอาคารนะคะ ก็เหมือนกับที่นั่งของฮ่องเต้ค่ะ จากการที่เราอ่านรีวิวมานะคะ เขาบอกว่าตึกนี้นะคะ เป็นตึกที่มีฮวงจุ้ยแบบดีที่สุดเลยค่ะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เราก็มาแวะซื้อคุกกี้ในตำนานค่ะ นั่นก็คือ Jenny Bakery นั่นเองค่ะ ร้าน Jenny Bakery นะคะ ก็เป็นคุกกี้เจ้าดังของทางฮ่องกงค่ะ การันตีความอร่อยนะคะ เพราะว่าคนต่อแถวเนี่ยยาวมากๆเลยค่ะ สาขาที่เราซื้อนะคะก็คือสาขาย่าน tsimshatsui ค่ะ ที่ร้านนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักเราเลยค่ะ เจ้าของร้านนะคะก็บอกเองเลยค่ะว่าอร่อยที่สุดในฮ่องกงแล้วค่ะ เราก็จัดมา 5 กระปุกนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มาทานเดอะมัทฉะโตเกียวค่ะ แต่ว่าเรามาทานที่ฮ่องกงนะคะ ที่ร้านนะคะก็อยู่ชั้นใต้ดินค่ะ แถวแถว MTR tsimshatsui ค่ะเพื่อนๆ ตอนที่เรามานะคะ ก็มาช่วง 11 โมงค่ะ ร้านก็เปิดพอดีเลยนะคะเดอะมัทฉะโตเกียวนะคะ ก็เป็นชาเขียวออร์แกนิกค่ะ เป็นชาเขียวที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ อยากบอกว่าชาเขียวของเขานะคะ เข้มข้นแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จุดเด่นของร้านเดอะมัทฉะโตเกียวนะคะ ก็คือใบชาค่ะ ใบชาจะเป็นออร์แกนิกนะคะ ที่ปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเลยค่ะ
แก้วละ 42 HKD นะคะเดี๋ยวดูดให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปต่อแล้วค่ะ